อันนี้
พอดีว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะหนูมาดูป้าตอนวันอาทิตย์อะค่ะแต่ว่า
วันอาทิตย์หยุดนะคะ
อ้าวเหรอหนูไม่รู้จริงๆคือพอดีว่าหนูพักอยู่ตรงนี้แล้วก็
อ๋อ
มาดูป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะเก็บแล้วลูกนี่น่ะ
อ้าวเหรอ
เก็บหมดแล้ว
อ๋อก็
ธรรมดามันจะขึ้น
อ๋อ
ฉันเก็บแล้วลูกต้องมาถ้ามาต้องถ่ายตอนเช้า
อ๋อ
ประมาณสิบโมง
สิบโมงถึงกี่โมงอะคะ
ถึงบ่ายสาม
อ๋อ
เนี่ยเก็บแล้วไง หมดแล้วด้วยหมดแล้วไปซื้อข้าวมาเพิ่ม
อ๋อ อ๋อ
วันนี้จะไม่ได้ขาย โอเคนะ
แล้วอย่างพรุ่งนี้ก็คือหยุด
มาวันจันทร์
อ๋อ อ๋อ โอเค นานไหมคะคงสามเดือนอ
ไปืฮะเมื่อคุณแม่ไม่สบายแล้วป้าอีก็กลับไง
ม อ
กุมืภาสิบสี่กุมภาพอจะมาโควิดเข้า
ม
ยาว
อ๋อก็เลยอยู่ยาว
ลูกค้าก็นึกว่าเลิกขาย
<laughs> อ๋อ
จ้ะพอมาก็เงียบหมดเลยไม่มีแต่ว่าเรามีขาประจำไง
อืม อืมแล้วแล้วแบบผลกระทบเยอะไหมก็เยอะ <laughs>
เหมือนกันไปหมดเลยลูก
อืมแต่แต่ก็ต้องช่วยช่วยกันนะคะบ้าน
ใช่ค่ะนี่แหละก็มาแบบช่วยกันแบบนั่น
อืม ค่ะ
จ้าชุดนี้